สวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ AP Techlife นะครับหลังจากที่ Line Lite นะครับยุติการให้บริการไปนะครับคราวนี้นะครับเราจะทำยังไงนะครับให้ใช้ Line ได้ 2 เครื่องภายใน Account เดียวกันนะครับซึ่งหลายๆท่านอาจจะทราบแล้วนะครับวิธีการง่ายๆเลยนะครับสำหรับเครื่องที่ลง GMS แล้วหรือว่าเครื่องที่ไม่ลงก็สามารถใช้งานได้นะครับสำหรับเครื่องนี้ลงแล้วก็เข้าที่ Play Store ได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่มี Play Store ก็ไปโหลด APK มาลงได้นะครับก็คือเราค้นตามนี้เลยครับ Kiwi browser นะครับทำการติดตั้งได้เลยครับ Kiwi browser ก็คือเบราว์เซอร์ตัวหนึ่งนะครับ โอเคพอติดตั้งเสร็จนะครับตัวนี้ก็หลากหลายอยู่นะครับสามารถประยุกต์ใช้ได้หลากหลายอยู่ ค่อนข้างดีนะครับเรากดเปิดเข้าไปเลยครับ แล้วก็โอเคโอเคไปนะครับ เรามาที่ตรงนี้ครับ กดที่ 3 จุดนะครับมาที่ extension นี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็กดตรงนี้ครับ from store นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ต่อมานะครับ ให้เราทำการโหลด Line นั่นเองนะครับพิมพ์ค้นหาข้างบนนี้ก็ได้นะครับ Line นะครับ เจอนะครับ Line อันนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ทำการติดตั้งเลยนะครับเพิ่มใน Chrome นะครับ โอเคตกลงนะครับ กำลังตรวจสอบเดี๋ยวรอมันลงสักครู่นะครับอันนี้ก็คือเครื่องหลักที่จะนำมาใช้เป็นเครื่องหลักนะครับในนี้เป็นเครื่องเสริมนะครับเอเขาเดียวกัน นำออกจาก Chrome แสดงว่าลงเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้นะครับวิธีการใช้งานนะครับ ให้เรากด 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมาที่ข้างล่างเลยนะครับ Line นะครับ กดเข้าไปเลยครับคราวนี้ก็จะเข้าสู่หน้าจอการล็อกอินนั่นเองนะครับ วิธีการล็อกอินนะครับมันก็มีอยู่ 2 แบบนะครับก็คือล็อกอินด้วย อีเมลหรือว่า QR code นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองล็อกอินผ่าน QR code ดูนะครับ นะฮะ เข้าระบบดูนะครับ มันบอกว่า Line อันนี้ให้อัปเดตเป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับขออัปเดตสักครู่นะครับ เอาละครับหลังจากที่อัปเดตเรียบร้อยนะครับมาสแกนใหม่นะครับ นะครับใส่รหัสนะครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับ ก็ล็อกอินเรียบร้อยนะครับก็จะมีแชทนะครับที่โผล่ขึ้นมานะครับ คราวนี้นะครับเรามาลองทดสอบดูนะครับ สมมติว่าผมส่งแชทมานะครับ อันนี้มี2เครื่องเลยนะครับ ดังทั้ง2เครื่องเลยนะครับ ก็กดเข้าไปดูได้นะครับ โอเคถือว่าใช้งานได้นะครับ ส่งกลับไปเป็นยังไงบ้างนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ สมมติว่าเราเลื่อนอย่างเงี้ยมันจะเลื่อนไม่ได้นะครับ แต่2ทีให้คีย์บอร์ดมันหดลงไปคราวนี้เราจะเลื่อนได้นะครับ เราจะเลื่อนได้แบบนี้นะครับ ส่วนการส่งนะครับ สมมุติว่าเรากดอย่างนี้เข้าไป กดสติ๊กเกอร์มันไปเลยอยู่แล้วนะครับ สมมติกดส่งข้อความนะครับ ให้ กด enter อย่างเงี้ยมันจะเป็นการขึ้นบรรทัดใหม่แล้วกดอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นการส่งไปแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ก็ต้องประยุกต์นิดนึงนะครับ ไม่มีอะไรลำบากเกินไปนะครับ ที่จะใช้งานนะครับ ขยับเงี้ยมันไม่ได้นะครับ ต้องแตะให้คีย์บอร์ดมันหดแล้วค่อยขยับนะครับคนอาจจะงงๆนะครับ หรือไม่นะครับ การใช้งาน กับแท็บเล็ตสมมุติว่ามีใครใช้แท็บเล็ตนะครับ แล้วมีเอาคีย์บอร์ดวางไว้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็สมมติว่าเราเข้าวันนี้ ขยับไม่ได้นะครับ ทั้งที่คีย์บอร์ดมันไม่ได้ขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นคีย์บอร์ด physical อย่างนี้นะครับ เราก็ต้องแตะอีกทีหนึ่ง เพื่อจะขยับอย่างนี้นะครับ เราต้องเข้าใจไม่ได้เลยนะครับ ว่าการใช้งาน ต้องประยุกต์นะครับ ตัวประมาณนี้นะครับ ส่วนอย่างอื่นเราก็เล่นเบราว์เซอร์ได้นะครับเบราว์เซอร์ Kiwi ตัวนี้นะครับ การใช้งานก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็สามารถทำการแจ้งเตือนได้ด้วยนะครับ คือมันแจ้งเตือนได้ดีอยู่แล้วนะครับ เอามาช่วยในการแจ้งเตือนได้สำหรับคนที่ต้องการมาใช้งานประเภทนั้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก่อนที่จะ ล็อกอินเครื่องนี้นะครับ ก็มาดูที่ setting นะครับ แล้วก็ มาดูที่ บัญชีนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ อนุญาตให้เข้าระบบนะครับ ก็คือให้เปิดไว้นะครับ แล้วคนที่ ล็อกอินไม่ได้นะครับ ก็ลองมาดูตรงนี้นะครับ ว่าเราปิดไว้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับวันนี้ง่ายๆนะครับ การใช้งาน Kiwi Browser นะครับสำหรับการใช้ Line ตัวเดียว 2 เครื่องนั่นเองนะครับ หรือว่าคนไหนที่จะประยุกต์นะครับ ใช้เครื่องเดียวกันนะครับ แล้วก็ใช้ Kiwi browser ในการแจ้งเตือนก็ได้เหมือนกันนะครับ มันก็เป็นการแจ้งเตือน ที่สมบูรณ์พอสมควรนะครับ โอเค วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บายครับ
ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ถ้ารักกันชอบกันก็ให้กำลังใจกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ